สวัสดีครับ
แต่ห้องจอนี่เฮ็ดมันโหลดฟอนต์ได้เลยเด้
โอ้ ผมธาราเสียงทองครับมัน <laughs> เปิดคลิปออกมาแบบเสียงแบบเป็ดเลยครับมันครับวันนี้หลังจากวันนี้พามาจากงานแห่ครับอยู่บ้านบ้านไหนครับ
บ้าน บ้าน
บ้านนคร
บ้านนาค้อ
นครนะครับครับ
ก้อนก้อนมันก็เขียนว่านะครับ
เอ่อตำบลกุดโดนอำเภอห้วยเม็กครับไปแห่เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวครับเอ่อในช่วงเช้าครับแต่ว่าเบิ่งแห่แล้วประมาณบ่ายสาม
เข้าคน
ครับเพราะว่าเขาเป็นแล้วพิธีครับ ผูกคอต่อแขน
ยากวะนี่
เจ้าบ่าว
ไม่อยากเลยต้มหยัง
ทั้งเจ้าสาวผู้ใดเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเอามาเนี่ยเอา
ใช่ดีอยู่ดิ
เป็นผู้หญิงสองคนนี่ครับ
ไอ้ยาก
เจ้าบ่าวกับเจ้าสาว หลังจากแห่แล้วครับวันนี้ก็เลยมาเอ่อกินข้าวครับอยู่สำนักงานครับรถแห่ชวมิตรครับวันนี้มีหลายเมนูครับเดี๋ยวสิพาเยี่ยมชมเมนูครับ มันเบาๆสบายๆหลังจากที่เราเอ่อหยุดงานมาประมาณสักสองอาทิตย์นะครับผมเอ่อหลังอีกจากนี้ไปเราก็สิมีงานอีกอยู่ประมาณเอ่อพู้นล่ะครับ <laughs> สิ้นเดือนครับนี่ได้ลาบเป็ดฟังแต่เสียงผมเลยครับ คือเป็ดนะครับนี่ลาบเป็ดครับพ่อครัวครับนี่อาจารย์สุพจน์เรื่องเดชมาเป็นพ่อครัวให้ครับแล้วก็น้องน้องโอมครับลูกชายเป็นพ่อครัวอานนท์
เป็นไงเนาะครับทางนี้
อันนี้มันเฮ็ดอันนี้เฮ็ดอิหยังครับผัด
อ่ารีดมันหนังเป็ด
ดีน้ำมันคือคือหนังหมูนี่ครับเจียวหนังเจียวไอ้ซั่นบ่
เพื่อนครับ
อันนี้แม่ครับหมอยังครับ
อันนี้หม้อต้ม
จุ่มลงไปนี่เลย
อันนี้หม้อหม้อลูเอ่อหม้ออลูมิเนียมนะครับเอาต้มเสร็จเป็ด อันนี้อานนท์ครับ
สวัสดีครับ
ยูทูบเบอร์อานนท์ Channel ครับกำลังสิเฮ็ดหยังครับ
ลาบหอยครับ
อันอันอันนี้เมนูหยังครับเนี่ย
ลาบหอยครับ
อร่อยปะครับ
นี่หอยมาเลยครับ
หอยวะครับ
ครับ
น้ำขางทางครับสื่อน้ำขางทางครับ
โอ้นี่มาไปงุ้มน้ำกลางทางหอยหอยจี้ป่ะครับ
หอยปังครับ
ไอ้เพิ่นเอิ้นหอยปังมันบ่ไอ้หน่วยมันเป็นไอ้หอยปังอ๋อ
ครับ ครับกินละปังครับปังครับ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยนี่มันอันนั้นต้มโดนมันจังไดมันมันได้หัวรีบ
มันจอยครับ
บ่
มันจอยครับแม่บอกว่าไอ้โพดเลย
มันบ่ โอ้แสดงว่าเพิ่นเพิ่นเอาไว้โดนครับ
แม่นครับ
ที่มึงดู
มันจะเอาไปโดนแล้ว
ทั่วอุ้ย
สูตรผมต้มนี่บ่มีข้าวเลยครับ
หลายออกได้เลย
อื้อหือ
ไปแล้ว
เลยครับ
เหลืองกรอบหนังเหลืองกรอบเลย
ก็อันสูตรก้อยนี่จะข้าวเนี่ย
เป็นยังครับ
ข้าวเดียวหมด ไหนลองดูโอ้ยหัวหน่อยบ่เนาะ
เอาอีกแล้วครับ
อืม
เชียวครับ
นี่ครับพี่น้อง
เอ้ย
หัวหน่อยหน่อย
แต่ว่าผมนี่เป็น FC ไอมาโดนครับ
หืม
ผมติดตามไอมาโดน
ติดตามไหมน้อง
ไอ้ดังเพลงเนี่ยร้านซาวเจ้าภาพ
โอ้
ขอยักท่อนนะครับจัดให้ผมนะ
บอกเรียกร้านชาวภาพนี่ครับครับ
พอได้เฮ็ดแนวกินแสบนะครับท่อนเดียวครับครับท่อนหนึ่งครับเอา
เราจะทำทำเดียว ร้านสาวเจ้าภาพมีสาวแล้วอยู่ไหนมีมาได้มีมาได้ครับ
เพลงเลยครับไอ้
โอ้ใส่ไม่พอแบบเขียเขียไม่กินแบบเขียเขียเสียงก็เลยไม่ดีเสียงก็ยังขี่
วิตามินเนี่ย
เดี๋ยวอันอันนี้โจ้ไม่ได้เห็นยังไงครับ
ตำครับ
ตำหอย
ครับตำเปียกหอยครับ
ตำหอย
ไอ้เขียวดียังกินครับ
ปกติเรากับหอยนี่ก็ตำแล้วครับไม่ใช่ครับ
ครับ
หอยเขาไม่ไว้จะตำ
ครับตำก็ตำครับตำยังไงครับ ไอ้มาได้ใส่ครับบางหัน
ตำจั่วจั่วครับไปซื้อหอยหน่อยครับ
ไปซื้อหอยเอาหอยผมเป็นผู้ซื้อมาไหมครับ
ครับ ไม่ไม่มาอีกเส้นนี่ผักหลายเมนูกินกับลาบเป็ดเดี๋ยวจะหน่อย
เฮ้ยสุดๆครับ
ลาบเป็ดมากินน้ำกันนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะกินให้เบิ้งมาเนี่ยผมนี่ ปกติผมเป็น FC บ่าวเท่า ผมกินให้คือเราแต่บอกคืออะไรก็ผม <laughs> อันเขาดีตรงไหนครับบ่ได้ฝากแล้วนะครับคุณสุพจน์
บอกครับบ่ได้ฟักครับแต่วิธีพัดพัดเลยครับไม่ต้องหด
อืม
โอ้ยทำทำทำตอนนี้มันเลย
เอาเบิ่งทางนี้ครับบัดนี้
อันนี้หันมาทางนี้ครับมัน
ครับ
กินได้ครับลูกชายจะได้กินไงบ้าง
ได้กินง่ายครับผมกำลังกำลังสีเหลือง
เอาเอาบันนี้มันมันเดียวไปยังไงบ่เนี่ยประเทศที่บ่
บอกครับแค่ต้องบอกครับ
เอามันสิบ่มันบ่ติ
บอกครับแค่นิดเดียวครับที่เหลือครับเป็นมันเป็นได้ไหมครับอะไร
หนังเป็ดครับ
คือเอาเอาเอากินเนื้อๆมันเลยไหมครับบ่บ่มีหนามบ่มีหยังเลยไหม
อืม
เข็นเอาน้ำเอาเอากินของเป็ดอีหลีได้เลย
เรากินของเป็ดโดยที่บ่ใส่ผักหอมเลยติ
ครับ
กินเป็ดเดี๋ยวรอติดตามครับ เดี๋ยวเอ่อว่าลาบเป็ดออกมาสิเป็นจังไดมันสิแซ่บสมคำล่ำลือบ่เดี๋ยวมื้อนี้ขอบคุณคุณสุพจน์ครับ สุพจน์บรบือ
ครับ บลบือ
ครับผมมือเบสสุดหล่อจากชาวมิตรครับอาสิเอ่อเป็นผู้รังสรรค์เมนูลาบเป็ดสู่กินครับนี่น้อยสิตำครับเดี๋ยวค่อยมาซิมกันครับ เดี๋ยวพอกันนะครับสำหรับเมนูลาบเป็ดครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ。